สวัสดีครับเพื่อนๆครับเหรียญนี้นะครับผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับจริงๆผมเจอเหรียญรุ่นนี้บ่อยนะครับแต่ว่าที่ผมไม่ได้เอามาเลยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลย ผมหาสภาพที่สวยคมชัดที่สุดนะครับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆให้สังเกตตรงหน้าพระนะครับผม นี่นะครับ คมชัดเต็มนะครับจมูกโด่งนะครับหน้าตาพระชัดเจนนะครับนี่คือพิมพ์ที่สวยนะครับหน้าพระสวยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับผมย้ำนะครับเพื่อนๆว่าส่วนใหญ่ที่เจอนั้นนะครับหน้าพระจะมีรอยนะครับ จะมีรอยไม่มีความคมชัดเลยเพื่อนๆ จะมีรอยจะมีรอยอยู่ติดหน้าพระอยู่ อ่าเนี่ยจะมีรอยตรงจมูกตรงหน้าพระจะต้องมีรอย นะครับมันเกิดจากพิมพ์ของเขานะครับ แล้วผมอะ ต้องการหาแบบสวยๆมาไว้ให้เพื่อนๆได้พิจารณารับชมกันผมก็เลยเพิ่งเจอเหรียญนี้ที่สวยนะครับแล้วก็สวยคมชัด สวยคมชัดที่สุดเท่าที่เคยเห็นก็คือด้านหน้าพระพักตร์เนี่ยจะต้องคมแบบนี้เห็นไหมครับจมูกเต็มนะครับจมูกโด่งเห็นไหม อ่าพื้นเหรียญสวย มีเส้นปั๊มกระจายเห็นไหมครับเพื่อน นี่เพื่อนๆครับเส้นปั๊มกระจายด้านหลังนะครับเห็นไหมครับจะเป็นตาพปลเห็นไหมครับ นี่ อ่าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญคุ้มเกล้านะครับผม ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นพิมพ์ที่หายากมากอีกหนึ่งพิมพ์พบเจอน้อยมากนะครับ พบเจอกว่าเหรียญคุ้มเกล้าที่เป็นแบบพระพักตร์รัชกาลที่เก้าอีกนะเพื่อนๆรุ่นนี้จะพบเจอค่อนข้างน้อยนะครับนี่ แล้วก็เป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับเป็นที่นิยมของนักสะสมด้านหน้านี่จะเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับผมด้านหลังเป็นตาพปลยอดพระมงกุฎนะครับรัศมีกระจาย นะครับ นี่คือหนึ่งเหรียญที่ผม พยายามที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่ ยังไม่เจอจังหวะที่เจอแบบว่าที่เจอเหรียญแบบนี้หน้าพระแบบเต็มๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมนี่เป็นครั้ง เหรียญแรกที่ผมเห็นนะครับเหรียญแรกที่ผมเห็นแล้วก็ผิวนี่ค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับตัวตัดด้านข้างเพื่อนๆดูตัวตัดด้านข้างเห็นไหมจะเป็นแบบตัดฉีกครึ่งใบเห็นไหมครับเพื่อนๆเออนี่ เห็นไหมครับ นี่ด้านข้างทั้งสองข้างด้านบนด้านล่าง ต่างๆนี่เดิมๆหมดเลยนะครับทั้งหูเหรียญทั้งอะไรนี่คือเดิมๆหมดนะครับ สภาพยังสวยนะครับถือว่าสวยนะครับเพื่อนๆคมชัดเลยรุ่นนี้เขาจะต่อโค้ดด้านล่างเพื่อนๆเห็นไหม อ่าเนี่ยโค้ดเขาจะต่อไว้ด้านล่างองค์พระทุกเหรียญนะครับคมชัดนะครับ นี่พิมพ์ขนาดกำลังดีครับเพื่อนๆนี่ พิมพ์ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่นี่พอดีเลยผู้หญิงก็ห้อยได้ผู้ชายก็ห้อยได้นะครับเด็ก เด็กก็ห้อยได้นะครับประมาณนี้นะครับพิมพ์ประมาณนี้ พิมพ์กลางๆไม่ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกยอดนิยมหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวนะครับผมหลวงพ่อชอบนะครับ หลวงปู่สิมร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดเป็นเหรียญพิธีใหญ่เลยนะครับผมที่รวมเกจิในยุคนั้นปลุกเสกนะครับถือว่าสุดยอดเหรียญอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆ